จัวจัว เอ้าลี่จือเธอเองก็มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ ต้องขอโทษจริงๆนะที่ฉันมาสายเนี่ย ว่าแต่ว่าแล้วผิงถิงล่ะมาสายหรือเปล่า ผิงถิงเธอบอกว่าท้องของเธอไม่ค่อยดีนะวันนี้ก็เลยไม่น่าจะมากับพวกเรา ไม่ใช่ว่าเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เนี่ยจูว้าวผู้ชายคนนี้เป็นใครนะหล่อจังเลยนะ คุณเซินคะ ว่าแต่ว่าเธอจะไปไหนนะเดี๋ยวฉันไปส่งเธอให้เองนะไม่จำเป็นต้องรบกวนหรอกนะคะ ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ฉันเพิ่งทำงานเสร็จพอดีนะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอรบกวนด้วยแล้วกันนะคะ ว้าวเย่จัวมีผู้ชายหนุ่มหล่อคนนี้มารับเลยเหรอเนี่ยแต่ถึงแม้ว่าหนุ่มหล่อคนนี้จะบอกว่าไม่ได้มาเพื่อไปส่งเย่จัวฉันก็ไม่เชื่อหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรบกวนคุณแล้วล่ะนะคะฉันจะไปสวนสนุกค่ะ ลี่จือทางนี้ก็คือคุณเซินนะ สวัสดีนะคะคุณเซิน อืมสวัสดี ฉันกับเย่จัวพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันรู้สึกว่าจัวจัวกับผู้ชายคนนี้หน้าตาคล้ายกันเลยแสดงว่าเขาสองคนนี้จะต้องมีอะไรที่มากกว่าเพื่อนอย่างแน่นอนเลยล่ะ น่าสวนสนุก ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดสุภาพกับผมหรอกนะครับ นี่ว่าแต่ว่าจู่ๆคุณเซินเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบเธออย่างนั้นเหรอ เธอคิดมากเกินไปแล้วเหรอเนี่ย ไม่อย่างนั้นทำไมเขาถึงได้มาส่งพวกเราที่สวนสนุกกันล่ะ เมื่อครู่นี้เนอะตอนที่เขาบอกว่ามาส่งเธอเนะเขายังพูดอีกด้วยนะว่าไม่จำเป็นต้องเกรงใจนะ เขาเนอะเป็นคนที่เคร่งครัดในศาสนาพุทธและเขาไม่มีอารมณ์ทั้งเจ็ดประการแล้วก็ความปรารถนานั่นเหรอเพราะงั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะชอบใครนะ แล้วถ้าหากว่าตอนนี้เขาตกหลุมรักเธอล่ะ เธอคิดมากเกินไปแล้วเหรอเนอะนี่สายตาคนเราน่ะปิดบังไม่ได้หรอกเนอะในสายตาของเขาเนี่ยมีแต่เธออยู่นะรู้หรือเปล่า นี่เขาไม่ได้ตาบอดนี่นะแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีฉันอยู่ในดวงตาของเขาไม่ใช่หรือยังไงนะ ทำไมถึงได้ตรงอะไรแบบนี้กันล่ะเนี่ย แล้วถ้าหากว่าเขาชอบเธอจริงๆขึ้นมาจะยอมรับเขาหรือเปล่าล่ะ มันคงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นระหว่างฉันกับคุณเซินหรอกนะ ไอ้ถ้าอย่างนั้นเธอลองสบตาเขาเป็นไงล่ะลองสบตาด้วยกันนะ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เมื่อคนบางคนปฏิเสธที่จะยอมรับบางสิ่งบางอย่างอย่างเด็ดขาดแสดงว่าในอนาคตจะต้องยอมรับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนพูดง่ายก็คือเป็นทฤษฎีตรงข้ามคู่ขนานยังไงล่ะ ต้องขอโทษจริงๆนะแต่ว่าทฤษฎีคู่ขนานอะไรนั่นใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก ความประทับใจของฉันที่มีต่อเซินเซ่าฉิงดีก็จริงแต่มันก็เท่านั้นล่ะ นี่จู่ๆถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปเล่นอันนั้นกันเถอะเครื่องเล่นนั่นนะอืม ฉันเป็นเด็กกำพร้า และไม่มีใครพาเด็กกำพร้าอย่างฉันไปที่สวนสนุก และในตอนที่ฉันโตขึ้น ฉันเองก็ยุ่งเกินกว่าที่จะมีเวลามาเล่น นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันได้มาที่สวนสนุก ยังไงก็ต้องชดเชยความเสียใจในตอนนั้นให้ได้มากที่สุด ว้า สนุกจังเลย หน้าบ้านผีสิง นี่จู่ๆยังไงเธอช่วยปกป้องฉันด้วยนะ ไม่มีปัญหาหรอกนะ เฮ้ ว้า ว้าว แต่งตัวได้สมจริงมากๆเลยล่ะเนี่ย เออ เอ๋นี่จู่ๆฉันบอกให้เธอปกป้องฉันยังไงล่ะ ดูเหมือนว่ากำลังชมอยู่เลยนะ แต่ว่าทำไมแปลกๆ ไม่กลัวฉันเลยหรือยังไง ณ โรงพยาบาล คุณหมอคะ ผลซีทีสแกนของฉันเป็นยังไงบ้างคะ ร่างกายของฉันเป็นยังไง ต้องขอโทษที่จะพูดแบบนี้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นโรคมะเร็งปอด เอ่อ อะไรนะ อย่ายอมแพ้เลยนะครับ ตราบใดที่คุณให้ความร่วมมือในการรักษา จะต้องมีความหวังอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ร่างกายของฉันเจ็บมาก จนรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมาเลย การมีโรคนี้ก็ไม่ต่างจากการถูกตัดสินประหารชีวิต และการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ก็มีแต่เพิ่มความทรมานเท่านั้น คุณหมอคะ ฉันยังมีชีวิตได้อยู่อีกกี่เดือนอย่างนั้นเหรอคะ สามเดือนครับ เงินที่ฉันเก็บได้ทั้งหมดมีประมาณสามหมื่น เนื่องจากชีวิตคือการนับถอยหลังถ้าอย่างนั้น ก็รีบมาสนุกให้ทันเวลาดีกว่า ณ บ้านของผิงถิง หนูกลับมาแล้วนะคะ พ่อแม่พี่พี่สะใภ้คะ หนูซื้อของขวัญมาฝากด้วยนะคะ อ้าว ผิงถิงทำไมถึงได้ซื้อของมีค่าแบบนี้มาให้เหรอเนี่ย ลูกสาวของฉันนี่ใจดีมากๆจริงๆแล้วนั่นเนี่ย ให้ของดีแบบนี้ด้วย ผิงถิงมีอะไรผิดปกติกับลูกหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะแม่ ไม่ต้องคิดมากนะคะ หนูซื้อของพวกนี้จากเงินในวันปีใหม่นะคะ ยังไงก็รับไปเถอะนะคะ แม่ไม่เอาหรอกนะ แม่ไม่ได้สอนให้ลูกเป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้นะ หนูวางแผนว่าต่อไปในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนจะทำงานพาร์ทไทม์นะคะ คิดว่าในอนาคตจะสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเอง ก็เลยตั้งใจซื้อของขวัญพวกนี้นะคะ เฮ้ยแล้วทำไมลูกถึงไม่รีบพูดกันล่ะเนี่ย หนูเองก็เหนื่อยมากแล้วถ้าอย่างนั้นขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ ขอโทษนะคะแม่ ดูเหมือนว่าชีวิตของหนูจะเหลืออยู่อีกไม่นานแล้วล่ะ ณ บ้านตระกูลเย่ นี่ผิงถิง เรามีนัดสอบใบขับขี่ช่วงซัมเมอร์นะ เธอลืมไปแล้วหรือเปล่า ฉันว่าในช่วงซัมเมอร์จะไปทำงานพิเศษนะ ต้องขอโทษนะ ทำให้ต้องพลาดนัดกับเธอซะแล้วล่ะ เอ๋ อืม ถ้าหากว่าว่างยังไงก็อย่าลืมมาหาฉันด้วยนะ อืม ฉันควรจะบอกกับเพื่อนของฉันยังไงดี ว่าตอนนี้ชีวิตของฉันกำลังนับถอยหลังอยู่นะ